สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูอยากให้ทุกคนทำช็อกโกแลต ได้เลยฮันนา มาลองทำ challenge กันเถอะ พิสตาชิโอแสนอร่อย โอ้ ไอเดีย เชฟ ย่าต้องการมือแข็งแรงแข็งแรง วิเศษไปเลย พิสตาชิโอบดแล้ว จากนั้นก็ใส่ลงไปในเครื่องปั่น คูนาเฟ่ก็อยู่ในกระทะแล้วเยี่ยมมาก เหลือแค่ใส่ซอสพิสตาชิโอลงไป สวยงาม และก็คนให้เข้ากัน กลิ่นหอมน่ากินมากๆ ใช่ เชฟมีสติหน่อยสิ รีบทำงาน งั้นก็มาเริ่มทาครีมแสนอร่อยที่เค้ก และก็ทำแบบนี้ซ้ำๆ 2-3 ครั้ง เฮ้อเบี้ยวหมดเลย หัวเราะอะไรเนี่ย ทำของนายสิ ผมก็กำลังทำอยู่ เทช็อกโกแลตนูเทลล่ารสวานิลลาใส่เครื่องทำวัฟเฟิล ดูและเรียนรู้สิฮะ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ส่วนฉันกำลังเคลือบเค้กด้วยช็อกโกแลต ทำให้เรียบเนียน และก็ตกแต่ง และใส่รายละเอียดอีกเท่านั้น และนี่ เค้ก monster ช็อกโกแลตของฉันก็พร้อมแล้ว อะไรกันเนี่ย มันสวยมากเลย ส่วนย่าก็กำลังใส่พิสตาชิโอลงไปในแม่พิมพ์ พร้อมกับช็อกโกแลตสีชมพู มันจะออกมาเป็นช็อกโกแลตดูไบรูปหัวใจ เพราะย่าทำด้วยความรักให้หลานสาว โรย sprinkle นิดหน่อยก็เสร็จแล้ว โอ้ นั่นกลิ่นอะไรนะ อร่อยจังเลยอ่ะ นั่นอะไรเหม็นๆน่ะ ไม่นะวาฟเฟิลนูเทลล่าของผมไหม้หมดเลย ลืมไปสนิท จะทำยังไงดีอ่ะฝันร้ายชัดๆเลย จริงด้วย งั้นก็ใส่น้ำเชื่อมช็อกโกแลตและก็สตรอเบอรี่ วาฟเฟิลต้องอร่อยขึ้นแน่ๆ คิดว่าน่าจะใช้ได้นะ คิดว่างั้นไหมฮะ ถามจริง โอ้ย ลองได้แล้วจ้ะหลานรัก ว้าว ของอร่อยอร่อยมากมาย หัวใจ เค้กช็อกโกแลต แล้วก็วาฟเฟิล อะไรอะ วาฟเฟิลเหรอ ไม่ หนูไม่อยากลองด้วยซ้ำ ไม่เอาเด็ดขาด ฮะ ส่วนเค้กน่ากินมากๆเลย เยี่ยม มันนุ่มมาก อร่อยจัง 10 เต็ม 10 ไปเลย เหลือเชื่อ อ๋อ แล้วหัวใจนี่ล่ะคืออะไร เป็นไง ว้าว มีพิสตาชิโอด้วย บ้าไปแล้ว อร่อยจริงๆ คุณย่าเป็นผู้ชนะ โอ้ขอบใจจ้า ดีใจจังเลย หลานรักของย่า และครั้งนี้หนูอยากได้สายรุ้ง มาลองทำเซอร์ไพรส์กันเลย ต้องคิดอะไรสักอย่าง อ๋อใช่แล้ว ผัก หั่นบรอกโคลี แล้วก็แครอท วิเศษไปเลย และทีนี้ ก็ถึงตาเลมอน มันมีสีเหลืองและก็ดีต่อสุขภาพ ย่าจะลองชิ้นหนึ่ง โอ้ย เปรี้ยวจังเลย โอ้โห เหลือเชื่อ โอ้ย พ่ออยากชั่วหน่อย นี่มันดีจัง งั้นก็มาเพิ่มหอมแดงด้วยดีกว่า แค่อย่าร้องไห้ก็พอ โอ้ย เศร้าจังเลย น้ำตาไหล โอ้ย หนุ่มๆนี่ตลกจริงๆนะ ทีนี้สายรุ้งเพื่อสุขภาพใกล้จะเสร็จแล้ว มาต้มสปาเกตตี้หลากสีกันเถอะ ใส่ลงไปในหม้อ และเราจะได้เส้นพาสต้าสีสดใส มันจะไม่เหมือนใครเลยละ ใช่แล้ว ไม่เลวฮะไม่เลว ไม่ต้องตะลึงนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เท็ดเธอยังเล่นอยู่อีกเหรอ มีไอเดียสำหรับเมนูบ้างไหมเนี่ย โอ้ไม่ผมเปล่านะ และผมก็คิดออกแล้วด้วย ใช่ ไอเดีย ก่อนอื่น ผมจะแยกสกิทเทิลส์ตามสี ดูสิสวยจังเลยอะ สีรุ้ง แต่ว่าจะทำไงต่อนะ อ๋อใช่แล้ว ผมมีไอเดีย ดื่มโค้กให้หมด จะเหลือแค่ขวดเปล่า เรียบร้อย เฮ้อขอโทษฮะ ทีนี้ก็ใส่ลูกกวาดสีต่างๆลงไปในขวดเปล่า เรียงตามสีให้ถูกต้อง หกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ทีนี้ก็สีเขียว หกเหมือนกัน แต่ช่างเถอะ ทีนี้ก็ราดน้ำผึ้งลงไปเพื่อให้มันติดกัน และจะยิ่งอร่อยด้วย โอ้เยี่ยมเลย สวยมาก ทีนี้ต้องใช้สเปรย์แช่แข็งเพื่อทำให้สายรุ้งของผมเซ็ตตัว นี่ไง เยี่ยมไปเลย ผมนี่เก่งที่สุดเลยฮะ โอ้ย คุณย่ามันเป็นอุบัติเหตุฮะ หนาวจัง พระเจ้า นายทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ย ช่างเถอะใจเย็นใจเย็น ต้องใช้อารมณ์กับเวลานวดแป้ง ดูสิ แป้งออกมาสดใสมากเลย สีช่างสมบูรณ์แบบ รสชาติก็ต้องอร่อยแน่ ทีนี้ต้องนวดให้เข้ากันแบบนี้ และเอามาม้วน จากนั้นเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆ มันกำลังจะสุกแล้ว Perfect ทีนี้ก็ตัดครึ่งหนึ่ง และใส่ครีมนุ่มๆลงไป และโรยหน้าด้วยน้ำตาลหวานๆ ผลงานชิ้นเอกเสร็จแล้วล่ะฮันนาทุกอย่างเพื่อเธอ ฮะสกิทเทิลสีรุ้งโดนัทที่สดใส แล้วก็พาสต้าเหรอเนี่ย น่าสนใจนะ มาลองสีเหลืองกัน มันมีเลมอนด้วย น่าสงสัย โอ้ยแม่จ๋า เปรี้ยวจังเลยอะไม่ คุณย่าหนูไม่อยากกินแบบนี้นะ ส่วนตรงกลางมีโดนัทสวยๆ เป็นไง อร่อยจังเลย หนูชอบนะ สุดยอด แล้วก็จานสุดท้าย เหลือสกิทเทิลสีรุ้ง มันคือเจลลี่นี่นะ 100% ผู้ชนะนี่แหละเธอเก่งมากๆ เย้ ผมรู้อยู่แล้วผมชนะ และครั้งนี้หนูอยากดื่มมิลเชค มิลเชคกันเหรอ โอ้ เข้าใจแล้ว งั้นฉันจะใช้สตรอเบอรี่ มันสดแล้วก็อร่อย โยนใส่เครื่องปั่น และเติมนมลงไป เปิดฝาและเทนม โอ้เยี่ยมเลย นมกับสตรอเบอรี่อะไรจะดีไปกว่านี้ เปิดเครื่องปั่นแรงสูงสุด สีก็สวย นี่สิ่งที่เราต้องการ จากนั้นเราต้องการแก้วเล็กไปหน่อย เราต้องการแก้วใหญ่ๆแบบนี้ต่างหาก ขนาดที่ใช่เลย ทีนี้ก็ใส่จนเต็มแก้ว ใส่จนหยดสุดท้าย ต้องแบบนี้สิที่ฉันเข้าใจฉันนี่เก่งจริงๆ ก็ไม่เลวนะ มองอะไรอยู่เล่า โอ้ยแย่จัง โอ้เยลลี่ ผมมีไอเดียดีๆอีกแล้วอะ ใส่ขนมในเครื่องปั่น และจากนั้นโค้กก็น่าจะดีเหมือนกัน ใส่ลงไปเลยนิดหน่อยใช่แล้ว ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน โอ้ยกลิ่นแย่จังเลยอะทิ้งไปดีกว่า ทำไงดีทีนี้ ช็อกโกแลต อยากคิดว่าน่าจะใช้ได้นะเป็นไงมาลองกันโอ้ ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้แต่นี่แหละที่ย่าต้องการ เอาไปละลายกันเลย และก็ผสมกับนม และก็รอให้มันละลายเข้ากัน เยี่ยมมาก ช็อกโกแลตกับนมกลายเป็นมิลค์เชค แค่ฟังก็น่ากินแล้วค่อยๆเทใส่แก้ว และตกแต่งสักหน่อย อยากจะใช้สายไหมแล้วก็ก้อนเมฆน่ารักน่ารัก ใส่ลงไปเลยและก็มีหลอดด้วยนะ โอ้โหน่ารักจังเท็ดย่าทำเสร็จแล้วจ้า เข้าใจแล้วผมจะละลายช็อกโกแลต3แท่งไปเลย มันจะยิ่งอร่อย โอ้มันไหม้อะ นี่ก็ต้องทิ้งเหมือนกัน นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ทำไมไม่คิดได้ตั้งนานแล้วผมจะใช้น้ำหวาน แค่เอามาผสมกัน และมันจะเป็นน้ำที่อร่อยสุดๆนี่แหละ เหลือแค่ต้องเสียบหลอดเท่านี้ก็พร้อมแล้วฮะเชฟดูสิผมทำเสร็จก่อนอีก อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะคิดเลย ช่างเถอะส่วนฉันกำลังตกแต่งสตรอเบอรี่มิลค์เชคอยู่ บีบวิปครีมและมันจะเข้ากันกับรสชาติที่สุดแล้วก็เชอร์รี่เหมือนที่เค้กแทน ว้าวช็อกโกแลตมิลค์เชคสตรอเบอรี่แก้วใหญ่แล้วนี่คืออะไรอ่ะ งั้นมาลองจากแก้วนี้กัน เอ้ยรสชาติแปลกๆเหนือ ไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไร แต่ว่าอันนี้สิต้องอร่อยแน่ๆแม่ก้อนน้อยน่ารักแล้วก็อร่อยมากๆเลย เจ๋ง ถึงเวลาของแก้วน้ำนี้แล้วโอ้ยทำไมมันเผ็ดขนาดนี้ โอ้โหฮอนดาพ่นไฟเหมือนมังกรเลย คุณย่า ย่าทำแบบนี้ได้ยังไง ว้าวสวยจัง และหนูก็มีหลอดใหญ่ๆด้วย ว้าวต้องลองแล้ว นี่สิที่หนูต้องการ อร่อยมากๆ เชฟเป็นผู้ชนะ เย้ ฉันเก่งที่สุดอยู่แล้วล่ะ เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นก็กดไลค์และกด subscribe ช่องของเรา และคอมเมนต์ว่าเธอเชียร์ใครในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย